ความรักของนางเอกดังถูกพูดถึงแล้ว แย่งมานางเอกดังเปิดใจเรื่องราวความรักค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเรากำลังจะพูดถึงนางเอกสาว ที่มีผู้คนได้ติดตามอย่างมาก นั่นก็คือออมสุชาค่ะ เธอเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่หลายคนชื่นชอบมากๆ เพราะว่าด้วยความสามารถหน้าตาความสละสลวย คนที่เรากำลังจะพูดถึงเนื่องจากว่าความรักครั้งนี้ระหว่างเธอกับหนุ่มแอมพิธานคบหากันมาได้4 ปีแล้วล่ะค่ะล่าสุดออมก็ไปร่วมพูดคุยในรายการมาลีฝากไว้ให้คิดถึงเรื่องความรัก ทั้งในอดีตและปัจจุบัน เธอก็เผยว่าขอโทษแฟนเก่าคนที่คบกับออม แต่ก่อนเนี่ยน่าสงสารมาก ความรักในช่วงทำงาน คือมันจะไม่ได้อิสระ เป็นแฟนกันไม่ได้ใช้ชีวิตหรือมีประสบการณ์ร่วมกัน ไปดูหนังก็ต้องเข้าคนละรอบ จะออกก็คนละรอบ กินข้าวนอกบ้านน้อยมาก ต้องมีเพื่อนไปด้วย มีเงื่อนไขในการคบกัน ปัญหาครอบครัวด้วยที่ยังบอกไม่ได้ เขารู้สึกว่าทำให้ชีวิตเขานั้นถูก ลุกล้ำ เราไม่กล้าเปิดเผย แฟนส่วนใหญ่อายุเยอะกว่า และพร้อมมีครอบครัวอยากเปิดเผยการใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ ความรักในปัจจุบันกับพี่แอมเนี่ยคบกันมา4 ปี คบกันนานที่สุด เขาเป็นคนที่เอาใจเรา คือเอาเราอยู่ด้วย ทำให้ความคิดเราเปลี่ยนจากคนที่นิสัยไม่ดี ขี้งอน ขี้หึง กลับมาหลับตาลงแล้วนึกถึงตัวเองในภาพเก่าๆ ไม่ชอบเลย ไม่อยากเป็นคนแบบนั้น ถ้าเราเป็นคนแบบนั้นรู้เลยว่าเราไม่มีทางประสบความสำเร็จในความรักใดๆ แรกๆเนี่ยยังติดนิสัยเดิมนะทะเลาะกันเดินออกนอกบ้าน พอมาคบกับคนนี้ก็คือไม่ได้ผล เขาเนี่ยรู้ทางเราหมด ไม่ยื้อไม่ง้อ เลยเปลี่ยนวิธีทำตัวน่ารักแทน คือเราทำอะไรก็ตามแล้วรู้สึกว่าถ้าเราเป็นเขา เราจะชอบไหม เอาใจเราไปแทนใจเขา ถ้าเรางานยุ่งกลับมาเจอแบบนี้เนี่ยฉันก็ไม่เอานะ คือแค่นั้นก็คือจบและทำให้ชีวิตเราดูสงบขึ้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะ แล้วเรื่องข่าวว่าเราเนี่ยไปแย่งเขามาล่ะ เหมือนเป็นคำถามที่คลาสสิกของวงการเลยนะ ทุกคนเนี่ยรู้ความจริงว่าเขาเลิกกับแฟน2 ปี เราก็ตอบความจริงว่ามันไม่ใช่อยู่แล้ว อย่างที่ทุกคนรู้มันก็มีคนกังขาอยู่ดี เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง อันนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุของเขา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สาวออมเปิดเผยกันแบบหมดเปลือกเลยละค่ะ